สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ หก มีนาคมครับ ผมมีศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมมาฝาก คู่แรกครับเป็นด้านเรอัลมาดริดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ที่สองครับเป็นด้านเอแซอักมาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่ที่สามครับเป็นด้านสตาร์อัวบูคาเรสครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านลียง คู่ที่สี่ครับเป็นด้านเฟเนบาเช่ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านกลาสโกเรนเจอร์ คู่ที่ห้าครับเป็นด้านโรม่าครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแอตเลติกบิลเบา คู่ที่หกครับเป็นด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต และคู่สุดท้ายครับเป็นด้านโคเปนเฮเกนครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเชลซี ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และอื่นๆอีกมากมายครับ ให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม ใครสนใจเข้ากลุ่มครับ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก คู่ระหว่างด้านเรอัลโซเซดัดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ครับ เตะกันตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับ ที่สนามรอยัลอารีนา แฮนดิแคปครับ เปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อปอ สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับ โซเซดัดครับ ชนะ หนึ่ง ครับ แมนยูชนะ สอง และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับ โซเซดัดครับ เปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับ ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ วันนี้ครับ โซเซดัดครับ มาในแผน สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ครับ มีทางด้านออสการ์ซันครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ แล้วมีทางด้านฮันเดอร์ครับ กับโกเมสครับ ยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุก ส่วนด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาในแผน สาม สี่ สาม ครับ มีทางด้านกันนาโชครับ ฮอยลุนครับ เซิร์กซี่ครับ ยืนเป็น สามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโซเซดัดครับ ชนะ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดครับ ออกไปโดนบาร์เซโลนาถล่มมาที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ส่วนด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านยันเสมอฟูแล่มในศึก เอฟ เอ ครับ แบบน่าแพ้ตั้งแต่ เก้าสิบ นาทีแรกครับ ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับ ผมมองว่าฟอร์มพอๆกันครับ เพราะตอนนี้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มีตัวเจ็บเข้ามาเรื่อยๆครับ ทำให้นัดล่าสุดครับ ได้ตกรอบ เอฟ เอ ครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนด้านเจ้าบ้านครับ สาม วันดี สี่ วันไข้กับฟอร์มที่ผ่านมาครับ นัดล่าสุดครับ ก็ไปโดนบาร์เซโลนาถล่มมาที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ กับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับ ผมมองว่าเจ้าบ้านครับ วันนี้ครับ น่าจะมีสิทธิ์เก็บชัยชนะในนัดแรกไปก่อนครับ เพราะตอนนี้ครับ ทีมเยือนครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับ และแถมยังมีตัวเจ็บเพิ่มขึ้นมาอีกครับ สกอร์ที่คาดว่าจบครับ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับ คู่ที่สองครับ เป็นคู่ระหว่างทางด้าน เอ แซด อักมาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้ครับ เตะกันตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับ ที่สนาม เอ เอฟ เอ เอส Stadium แฮนดิแคปครับ เปิดไปที่ทีมเยือนครับ ต่อปอ คู่นี้ครับเคยเจอกันมาหนึ่งเกมครับเป็นทางด้านสเปอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ วันนี้ครับอักมาครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านพารอตครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านลาสโต้ครับกับโปคูครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุก ส่วนด้านท็อตแนมทอสเปอร์ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับมีทางด้านมาติโทนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านโอโดเบิร์ตครับกับจอห์นสันครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเอซัดอักมาครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปแพ้เฮียเลนวีแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่สามประตูต่อหนึ่งส่วนด้านท็อตแนมทอสเปอร์ครับชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับมีตัวเจ็บกับติดโทษแบนกันทั้งคู่ครับแต่หนักหน่อยครับทีมเยือนครับเพราะเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นครับอย่างโรเมโลครับโซรันกี้ครับริชาริสันครับที่มีอาการบาดเจ็บลงช่วยเหลือทีมไม่ได้ส่วนด้านเจ้าบ้านครับมีตัวติดโทษแบนครับแต่ไม่ใช่ตัวหลักครับกับเปรตที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าสเปอร์ครับตอนนี้ครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเพราะในลีกครับก็ตกไปอยู่ที่สิบสามของตารางแล้วถ้าอยากไปเตะบอลถ้วยใหญ่ๆครับก็ต้องเอาให้ได้สักถ้วยครับผมเลยมองว่าวันนี้ครับสเปอร์ครับน่าจะเอาอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่ที่สามครับเป็นคู่ระหว่างด้านสตาร์อัวบูคาเรสต์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านโอลิมปิกลียงคู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับที่สนามบูคาเรสต์อารีนาแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อ ศูนย์จุดห้า วันนี้ครับสตาร์อัวบูคาเรสต์ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีด้านจอห์นนิต้าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านยูริครับกับเดวิดครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ส่วนด้านลียงครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับมีทางด้านลากาแซกครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านจอห์นมิคาครับกับเชอร์กี้ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านสตาร์อัวบูคาเรสต์ครับชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอลาบิดมาแบบไม่มีสกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนด้านลียงครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะแบดมาได้ที่สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับถ้าดูจากฟอร์มครับไปทางด้านเจ้าบ้านครับดูดีกว่าครับแต่ถ้าดูจากชื่อชั้นครับผมมองว่าทีมเยือนครับก็ดูดีกว่าเช่นกันครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับมีตัวเจ็บกับติดโทษแบนเยอะมากครับส่วนด้านทีมเยือนครับตัวพร้อมมากครับและวันนี้การมาเยือนในเกมนี้ครับผมมองว่าทีมเยือนครับน่าจะชนะแบบสบายๆครับเพราะเจ้าบ้านครับมีตัวเจ็บเยอะมากครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามสอง ครับคู่ที่สี่ครับเป็นคู่ระหว่างด้านเฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านกาสโกเรนเจอร์ครับคู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับที่สนามคาซูคาราสเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ ศูนย์จุดห้า วันนี้ครับเฟเนบาเช่ครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีด้านเซตโก้ครับเอเนเซรีครับแล้วก็ทาดิสครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านการ์ดโกเรนเจอร์ครับมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับมีด้านอิกามาเน่ครับกับไซเลียครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ครับชนะ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านอัดอัญญาสปอร์ตไปสบายๆครับที่ สาม ประตูต่อศูนย์ส่วนด้านกลาสโกเรนเจอร์ครับชนะ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้มาเทเวลไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มดีมากครับห้านัดล่าสุดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับแต่วันนี้ครับมีตัวเจ็บกับติดโทษแบนนิดหน่อยครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับยังไงก็ยังดูเหนือกว่าครับและวันนี้ครับน่าจะยิงกระจายอย่างแน่นอนสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ ครับคู่ที่ห้าครับเป็นคู่ระหว่างด้านโรม่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านแอตเลติกบินเบาคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อปอคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสองเกมครับและเสมอกันไปทั้งสองเกมนัดล่าสุดครับโรม่าครับเปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง วันนี้ครับโรม่าครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับมีทางด้านลอเรนโซครับโซมูโรนอฟครับแล้วก็อิบาร่าครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านบินเบาครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านอเล็กครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านมินากิครับกับนิโคครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโรม่าครับชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโคโมไปแบบสุดมันครับที่สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนด้านบินเบาครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดครับออกไปแพ้แอตมาดริดมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับดูดีกว่าอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านและนอกบ้านครับและวันนี้ครับทีมพร้อมกันทั้งคู่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับชนะได้แบบสบายๆอย่างแน่นอนครับดูจากฟอร์มที่ผ่านมาครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่ที่หกครับเป็นคู่ระหว่างด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแฟรงก์เฟิร์ต คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามโยฮันครับอารีนาแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อเสมอคู่นี้ครับเคยเจอกันมาหนึ่งเกมครับเป็นทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่ง วันนี้ครับอาแจกครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านมิคาด็อกครับบอมเบียครับแล้วก็สตีเวนครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ส่วนด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับมีด้านฮูโก้ครับกับเอลีวาฮีครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอาแจกครับชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะฮันเดเล่มาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่สี่ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับฟอร์มเจ้าบ้านครับดูดีกว่าเยอะครับแต่วันนี้ครับมีตัวเจ็บพอๆกันครับและเรทที่เปิดมาวันนี้ครับต่อให้วันนี้ครับเจ้าบ้านครับมีตัวเจ็บมากแค่ไหนครับแต่ผมก็ยังมองครับว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านครับน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ก่อนในนัดแรกสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่สุดท้ายครับเราไปที่ศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับคู่ระหว่างทางด้านโคเปนเฮเกนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเชลซี คู่นี้ครับเตะกันตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับที่สนามพาร์เกนสเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อหนึ่งลูก คู่นี้ครับเคยเจอกันมาสองเกมครับไปทางด้านเชลซีครับชนะไปหนึ่งครับและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับเชลซีครับเปิดบ้านยันเสมอไปแบบไม่มีสกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ วันนี้ครับโคเปนเฮเกนครับมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับมีให้ด้านแม็กซันครับกับเคซันครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ส่วนด้านเชลซีครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านเนโต้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเอ็นคุนคูครับกับซันโชครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอ บี เค มาแบบไม่มีสกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนด้านเชลซีครับชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปแบบสบายๆครับที่สี่ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับถ้าดูจากฟอร์มห้านัดล่าสุดครับเป็นทางเจ้าบ้านครับดูดีกว่าครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านเชลซีทีมเยือนครับดูดีกว่ากับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าถ้าเจ้าบ้านจะแพ้ครับคงแพ้ไม่ขาดครับดูจากฟอร์มทีมเยือนที่ผ่านมาเต็มที่ครับก็เสมอครับหรือไม่ก็ชนะแค่ลูกเดียวสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับสรุปแนวทางที่เด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านเรียโซเซดัดครับ คู่ที่สองครับให้ไปทางด้านท็อตแนมทอตสเปอร์ คู่ที่สามครับให้ไปทางด้านลียง คู่ที่สี่ครับให้ไปทางด้านเฟเนบาเช่ คู่ที่ห้าครับให้ไปทางด้านโรม่า คู่ที่หกครับไปทางด้านอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมและคู่สุดท้ายครับไปทางด้านโคเปนเฮเกนได้เลยครับ ส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว วี พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ